นั่งซดเหล้าคิดฟุ้งซ่านอยู่คนเดียวตอนสี่ทุ่มครึ่ง จู่ๆก็เหลือบเห็นใครคนหนึ่งดุ่มเดินอ้อมกองขี้เลื่อยตรงมายังเรือนไม้สองชั้นที่พักคนงาน ไอ้ป่องนั่งกงเหล้ายี่สิบแปดดีกรีที่ห้องส่วนตัวชั้นล่าง มองเห็นร่างนั้นเป็นเงาดำตะคุ่ม พอเข้ามาใกล้แสงไฟหน้าเรือนไม้ถึงเห็นชัดขึ้นบ้าง แต่ไม่เห็นหน้าของหมอนั่น เพราะเดินก้มหน้างุดเหมือนนางอาย เสื้อกางเกงเป็นสีแดงคล้ายเลือดสดๆไอ้ป่องอดรนทนไม่ไหวต้องร้องถามออกไปเบาๆ
นั่นใครวะ ไอ้เนยออกไปเที่ยวซ่องเพิ่งกลับมาใช่ไหมวะ
เปล่า ไม่ใช่ไอ้เนยหรอก
เอา งั้นไอ้มิตรละสิท่า ยังปตีท้ายครัวเจ๊คงอีกแล้วละสิ ระวังนรกจะกินหัวนะเว้ย
ไม่ใช่ไอ้มิตรหรอก เป็นไอ้เคลอะตั้งหากล่ะ